สถานการณ์ความรักของคุณสามารถที่จะพัฒนาเติบโตได้หรือไม่ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความกังวลใจกับความสัมพันธ์ความรักในครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแน่ใจกับความสัมพันธ์นะคะ คุณยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณค่อนข้างที่จะกังวลใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะไพ่บอกว่าความรักของคุณนะคะ มันจะเป็นความรักที่จะก่อให้เกิดความมั่นคงได้ค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคือใจของคุณจะต้อง นิ่งกว่านี้นะคะ คุณจะต้องหนักแน่นมีความมั่นคงมากกว่านี้นะคะ แล้วสถานการณ์ความรักของคุณมันก็น่าจะสามารถที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆ ที่คุณกำลังพบเจอได้สำเร็จนะคะ คุณจะต้องพยายามกลับมาสร้างความสุขให้กับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ หากคุณสามารถทำให้ใจของคุณมีความสุขมีพลังบวกเยอะๆนะคะ ความสัมพันธ์ความรักมันก็จะสามารถที่จะเติบโตพัฒนาได้ค่ะ ใจของคุณต้องนิ่งต้องหนักแน่น แล้วก็จะต้องค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ อุปสรรคทุกอย่างที่มันเข้ามา มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณและเขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะคะ ความรักของคุณจะค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ในความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ ชอบที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถที่จะควบคุม สถานการณ์ทุกสิ่งนะคะ แล้วก็เอาชนะปัญหาอุปสรรค แล้วสามารถที่จะทำให้ความรักของคุณเติบโตและพัฒนาได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ความรักในครั้งนี้สมหวังนะคะ